เท่าไหร่จ๊ะ
เท่าห้าสิบบาทค่ะ
ห้า
ห้า
กิโลค่ะ
สิบบาท
สิบบาทหนึ่งกิโลกรัม
อ๋อ
จ้ะอันนี้ก็คือ
กี้ซื้อแล้วสองถุง
ที่ไหน เท่ากันไหม อ๋อก็คือจะก็คือคือจะเอาจากไม้ตรงนี้นะเออ ก็ถือว่าเออได้เห็นวิธีการทำ
เหนียวหยกขาวอ่ะ
อืม เออ พอพอแห้งแล้วก็เอามาใส่ถุงเลยเนี่ย
อ๋อค่ะ
อ๋อ แห้งแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า
แล้วก็เอามาใส่ถุง อ๋อ เอาไปบดเหมือนเครื่องได้ไหมเนี่ย
นี่ค่ะ
หรือ เอาเนี่ยไปบด
อ่าบดบน
แบบเครื่องได้ไหม ไม่ได้ครับ
ได้ได้ค่ะ
อ๋อต้องต้องขับด้วยหิน
นี่ราคาเทียมันอะไรค่ะ
โอ้จ้ะ อืม อืม ก็อ๋อทาแล้วหน้าขาว นี่ต้นมันใหญ่ไหมเนี่ยหรือต้นใหญ่
ลำไยค่ะ
อ๋อเลื่อยมา แป้งขนาคาว ก็อ่ะจบเคสธนาคารแล้ว